สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยเอะใจกันไหมคะ เวลาเราพูดถึงเรื่องดวงดาวในโหราศาสตร์ไทยเนี่ยทำไมทำไมใครๆ ก็ต้องยกให้ดาวพฤหัสบดี เป็นดาวดีที่สุด เป็นดาวศุภเคราะห์อันดับหนึ่งเลย
ครับผมเป็นภาพจำหลักๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ หรือบางคนก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องเล่าความเชื่อต่างๆ นานา เกี่ยวกับดาวดวงนี้มาบ้าง วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยกันค่ะ แบบสบายๆ เหมือนเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟัง ชวนคิดถึงมุมมองที่ อาจจะทำให้เราเอ่อต้องมองดาวพฤหัสบดีในแง่มุมใหม่ไปเลยก็ได้นะคะ ค่ะ เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ จากข้อเขียนของอาจารย์สอแสงตะวัน ในหัวข้อ ดาวพฤหัสบดี มุมมองใหม่ในโหราศาสตร์ ซึ่งบอกเลยว่า อืม อาจจะพลิกความเข้าใจเดิมๆของหลายคนเกี่ยวกับดาวดวงนี้ไปพอสมควรเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เหมือนวันนี้เราจะได้เปิดตำราโหราศาสตร์อีกหน้าหนึ่งเลยก็ว่าได้ ที่จะพาไปดูเอ่อธรรมชาติแท้ๆของดาวพฤหัส ความสัมพันธ์กับดาวอื่นแบบที่ แบบที่หลายคนอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อน
อืม อืม
แล้วก็มีประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลย คือเรื่องธาตุกับสุขภาพที่ไม่ค่อยมีใครหยิบมาพูดถึงกันเท่าไหร่ด้วยครับ
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ปกติเนี่ยความเชื่อที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีนี่เขาว่ากันว่ายังไงนะคะ ที่แบบเป็นเมนหลักเลย
ที่ได้ยินกันทั่วๆไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าพฤหัสบดีนี่แหละ คือสุดยอดดาวดี ถ้าอยู่ในดวงใครแล้วตำแหน่งดีนะ โอ้โห ดวงดีไปเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ดาวพฤหัสบดีเสียในดวงชะตาเนี่ย ก็มักจะตีความกันไปเลยว่า ดวงนั้นเสียไปด้วย
ครับ บางทีก็เหมาไปเลยว่า ดาวอื่นๆ ก็คงแย่ตามไปด้วย
ใช่เลยค่ะ พลอยแย่ตามไปหมด
ตรงนี้แหละครับที่เป็นประเด็นสำคัญที่อาจารย์สอแสงตะวันท่านมองต่างออกไปเลย ท่านยอมรับนะครับว่าพฤหัสบดีเนี่ยเด่นเรื่องคุณธรรมศีลธรรม จริยธรรม ความน่าเชื่อถือ หรือว่าชื่อเสียงเกียรติยศของวงตระกูล อันนี้ใช่เลย
อืม อันนี้คือจุดเด่นเขา
ครับ แต่ท่านไม่เห็นด้วยเลยว่าจะต้องเป็นดาวที่เด่นเรื่องวัตถุ ความร่ำรวย หรือเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จทางโลกทั้งหมด คือ อาจารย์สอแสงตะวัน ท่านมองว่า เรื่องความสำเร็จทางวัตถุ หรือแม้กระทั่งความดีความชั่วในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่ท่านเรียกว่า ดาวพลังมากกว่าครับ
ดาวพลังคำนี้น่าสนใจค่ะ มันคืออะไรคะ
ดาวพลังในความหมายของท่านก็คือดาวดวงที่มีอิทธิพลโดดเด่นที่สุด ส่งผลกับชีวิตเจ้าชะตามากที่สุดณเวลานั้นๆ ซึ่งซึ่งอาจจะเป็นดาวดวงไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องผูกขาดว่าเป็นดาวพฤหัสบดีเสมอไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นดาว เอ็ม วี พี ประจำดวงณช่วงนั้นๆ อะไรแบบนี้เนอะ แล้วแล้วธรรมชาติจริง ๆ ของดาวพฤหัสตามมุมมองของอาจารย์ท่านล่ะคะ เป็นแบบไหนกันแน่
ถ้าตามที่ท่านอธิบายไว้นะครับ ลักษณะของพฤหัสบดีก็คือเป็นเหมือนศูนย์กลางนะครับ ไม่ค่อยเคลื่อนไหว ไม่มีความทะเยอทะยาน ไม่มุ่งสะสมวัตถุสิ่งของ มีแค่ไหนก็ก็พอใจแค่นั้น
อืม พอเพียง
ครับ เป็นดาวที่เน้นความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรมในใจ และที่สำคัญคือ รักษาชื่อเสียงเกียรติยศของวงตระกูลยิ่งชีพเลย
ฟังดูเป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ใช่ครับ แต่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงความซับซ้อนนี่แหละครับ ผู้เขียนชี้ให้เห็นว่า ถ้าดาวพฤหัสบดีโดนอิทธิพลจากดาวอื่นที่มีลักษณะเป็นโมหจริตเข้าครอบงำครับคำว่าโมหจริตก็คือพวกกิเลส
โมหจริต
ความโลภความหลงในวัตถุในอำนาจอะไรแบบนี้ ถ้าโดนพลังงานแบบนี้เข้ามาแทรกแซงมากๆพฤหัสบดีก็อาจจะเสียศูนย์ เสียความเที่ยงธรรมไปได้เหมือนกัน
อ้าวเป็นไปได้เหรอคะ
เป็นไปได้ครับ แล้วพอเสียความดีไปแล้วเนี่ย อาจจะกลายเป็นร้ายกาจในทางวัตถุได้ยิ่งกว่าดาวดวงอื่นๆ เสียอีก เพราะเหมือนกับว่าใช้ความรู้ความสามารถไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับ
โห นึกไม่ถึงเลยค่ะ
และมีอีกแง่มุมที่ชวนคิดนะครับ ผู้เขียนบอกว่ายิ่งถ้าใครมีดาวพฤหัสบดีเด่นมากๆในดวง บางทีกลับทำให้เจ้าชะตายากจนได้นะ
เอ๊ะ จริงเหรอคะ ทำไมล่ะคะพฤหัสเด่นน่าจะดีใช่ไหมหรอ
เพราะอะไร เพราะมัวแต่คิดเรื่องบุญบาปคุณโทษเนี่ยครับ ไม่กล้าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยง หรือต้องไปแข่งแย่งผลประโยชน์ทางวัตถุกับใคร
อ๋อ คือเป็นคนดีเกินไป ไม่กล้าทำอะไรเทา
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ในทางกลับกัน คนที่มีพฤหัสบดีเด่นแบบนี้ มักจะได้รับการยอมรับนับถือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนในสังคม ในเรื่องของความซื่อสัตย์มีคุณธรรม ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เหมาะมาก ๆ กับการรับราชการ หรือทำงานที่ต้องการความน่าเชื่อถือสูง ๆ ครับ
ๆ เข้าใจเลยค่ะ เรื่องความซื่อสัตย์นี่เหมือนจะมีตัวอย่างที่น่าสนใจจากประวัติศาสตร์ด้วยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับรัชกาลที่สี่
ใช่ครับ ผู้เขียนท่านเล่าเป็นเกร็ดความรู้ไว้
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่ เนี่ย ท่านทรงมีความเชี่ยวชาญทางโหราศาสตร์อย่างยิ่งเลย ว่ากันว่าก่อนจะทรงรับข้าราชบริพารคนไหน เข้ามาทำงานใกล้ชิดก็มักจะทรงตรวจดูดวงชะตาก่อนเสมอ
โห จริงเหรอคะเนี่ย
ครับ ถ้าทอดพระเนตรเห็นว่าใครมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่ดี มีความโดดเด่น ก็มักจะทรงรับไว้ เพราะทรงเชื่อมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต และความจงรักภักดีต่อหน้าที่ราชการของบุคคลนั้น สอดคล้องกับธรรมชาติของพฤหัสบดีที่เน้นคุณธรรมเป๊ะเลยครับ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ แสดงว่าภาพจำเรื่องคุณธรรม ความซื่อสัตย์ของพฤหัสบดีนี้ชัดเจนมานานแล้วจริงๆ แต่ถ้าอย่างนั้นเรื่องความสำเร็จทางวัตถุความร่ำรวยล่ะคะ ถ้าไม่ใช่พฤหัสบดีเป็นหลัก แล้วมันมาจากไหนตามมุมมองของอาจารย์ท่านคะ
อาจารย์ท่านอธิบายชัดเจนครับว่า ความสำเร็จในทางธุรกิจ การสร้างฐานะความร่ำรวย หรือการมีทรัพย์สินมากๆ เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะมาจากอิทธิพลของดาวดวงอื่นๆ ครับ
ดาวอื่น
ครับ ดาวที่ส่งเสริมด้านกิเลส ความอยากได้ใคร่มี ความทะเยอทะยาน หรือการลงมือทำอย่างมุ่งมั่น เพื่อสร้างตัวทางวัตถุมากกว่า อย่างเช่น ดาวจันทร์ ดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ หรือแม้แต่ราหู
อ๋อ คือดาวที่ดู active กว่าว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ ก็คือ นอกจากดาวพฤหัสบดีแล้ว ดาวอื่น ๆ ที่เหลือแทบทั้งหมดเลย มีส่วนในการผลักดันให้เกิดความสำเร็จทางวัตถุได้ทั้งนั้น
และถ้าถ้าพฤหัสบดีไปโคจรอยู่ร่วมกับดาวพวกนี้ล่ะคะ ผลจะเป็นยังไง มันจะยังคงเป็นตัวเองอยู่ไหม หรือว่าจะถูกดึงไปทางวัตถุด้วย
นี่เป็นอีกจุดที่ผู้เขียนขยายความไว้น่าสนใจมากครับ ท่านยกตัวอย่างว่าเอ่อถ้าพฤหัสไปอยู่ร่วมกับดาวจันทร์ ก็อาจจะส่งเสริมให้ชอบเก็บหอมรอมริบสะสมเงินทอง
อ่าฮะ
ถ้าไปอยู่กับดาวอังคารก็จะเน้นไปทางการสร้างกิตติยศ ชื่อเสียง อำนาจบารมี
อืม
ถ้าอยู่กับดาวเสาร์ก็จะมุ่งไปทางการสร้างความมั่นคงทางวัตถุ เช่น การเกษตร อุตสาหกรรม หรือถ้าไปอยู่กับราหู ก็จะส่งเสริมด้านการค้าขาย การลงทุนที่แบบกล้าได้กล้าเสีย ชอบความเสี่ยงอะไรทำนองนั้นครับ
โอ้โห แบบนี้ก็เหมือนกับว่าพอไปอยู่ใกล้ดาวอื่นพฤหัสบดีก็ไม่ได้ยึดมั่นในอุดมการณ์เดิมๆอย่างเดียว แต่ก็มีแนวโน้มที่จะโอนอ่อนผ่อนตามไปในทางวัตถุนิยมกับเขาได้เหมือนกัน ไม่ได้เป็นดาวคุณธรรมจ๋าตลอดเวลาเนอะ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นการจะอ่านดวงชะตาให้แม่นยำตามแนวทางของผู้เขียนเนี่ยต้องมองภาพรวมทั้งหมดเลย ท่านย้ำเสมอว่าถึงแม้ดาวพฤหัสดีในดวงจะอยู่ในตำแหน่งที่เสียหรือไม่ดี ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะต้องล้มเหลวเสมอไปนะครับ
จริงเหรอคะ
ครับ ถ้าดาวอื่นๆ โดยเฉพาะดาวที่ส่งเสริมด้านวัตถุอยู่ในตำแหน่งที่ดี เจ้าชะตาก็สามารถเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย ประสบความสำเร็จในทางโลกได้ เพราะเอาเข้าจริง คนส่วนใหญ่ในสังคมก็ยังต้องการความสุขสบาย ทรัพย์สินเงินทอง ความก้าวหน้าในชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แต่จริงค่ะ ยกเว้นแต่ผู้ที่มุ่งทางธรรมจริง ๆ
ใช่ครับ ยกเว้นกลุ่มนั้นไป แม้กระทั่งดาวที่หลายคนมองว่าร้ายอย่างดาวเสาร์หรือราหู ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริม ก็สามารถทำให้คนกลายเป็นเศรษฐีใหญ่โต หรือมีอำนาจวาสนาสูงส่งได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นไม่ควรจะยึดติดแค่ดาวพฤหัสบดีดวงเดียวในการตัดสินดีร้าย หรือความสำเร็จทั้งหมดของชีวิตครับ
จริงด้วยค่ะ ควรจะต้องเลือกใช้ดาวให้ถูกกับเรื่องที่เราอยากรู้ อย่างที่อาจารย์ท่านยกตัวอย่างเรื่องคดีความการตัดสินข้อพิพาทต่างๆ อันนี้ชัดเจนว่าต้องใช้ดาวพฤหัสบดีเป็นหลัก
ครับ เพราะท่านหมายถึงความยุติธรรม ความถูกต้อง หรือเป็นตัวแทนของผู้พิพากษาตุลาการ
เข้าใจแล้วค่ะ เอาละค่ะ มาถึงอีกประเด็นที่ดิฉันว่าแปลกใหม่และน่าสนใจมากๆเลย คือเรื่องที่ผู้เขียนเชื่อมโยงดาวพฤหัสบดีกับสุขภาพ โดยบอกว่าเกี่ยวข้องกับพาดเกลือ อันนี้คือยังไงคะ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นมุมมองที่เฉพาะตัวของผู้เขียนเลย ท่านเสนอว่า ดาวพฤหัสมีความสัมพันธ์โดยตรงกับระบบสุขภาพในร่างกายของเรา โดยเป็นตัวแทนของธาตุเกลือหรือรสเค็มในร่างกายเรานี่แหละครับ
ธาตุเกลือ รสเค็ม
ครับ ท่านมองว่าถ้าธาตุเกลือในร่างกายขาดความสมดุล ไม่ว่าจะมากไปหรือน้อยไป ร่างกายก็จะเริ่มผิดปกติทรุดโทรมและนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ได้
เอ๊ะ แต่ปกติที่เคยเรียนเรียนกันมาหรือตำราบางเล่ม จะบอกว่าพฤหัสบดีเป็นธาตุดินไม่ใช่หรอคะทำไมอาจารย์สอแสงตะวันถึงมองว่าเป็นธาตุเกลือล่ะคะ
บอกว่าพฤหัสเป็นธาตุดิน อาจจะมองในแง่ว่าดินเป็นพื้นฐานของโลก หรือดินโดยทั่วไปมักจะมีรสเค็มปะปนอยู่ ซึ่งรสเค็มนี่แหละ ที่เป็นปุ๋ยหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์
อ๋อ มองจากตรงนั้น
ครับ แต่ผู้เขียนเลือกที่จะเน้นย้ำความเป็นธาตุเกลือ เพราะมองว่าเกลือมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ร่างกายเราทั้งเลือดเนื้อกระดูกเส้นเอ็น ต่างก็ต้องการน้ำและเกลือมาหล่อเลี้ยง ถ้าขาดเกลือไปร่างกายก็อยู่ไม่ได้ครับ
อืม จริงด้วยค่ะ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ เลย เวลาเราไม่สบายมากๆ เสียน้ำ เสียเหงื่อเยอะๆ ไปหาหมอสิ่งแรก ๆ ที่มักจะได้รับก็คือน้ำเกลือใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หรือแม้แต่เลือดของเราเองก็มีรสเค็มนิดๆ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าธาตุเกลือหรือความเค็มเป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐานของร่างกายจริง ๆ ครับ
พออธิบายแบบนี้ก็เริ่มเห็นภาพตาม เออ จริงด้วยฮะ แล้วถ้าพฤหัสคือธาตุเกลือ แล้วธาตุดินจริง ๆ ตามความหมายของผู้เขียนล่ะคะ คือดาวอะไร
ผู้เขียนระบุว่าธาตุดินที่แท้จริง หรือดินจืดเนี่ยคือดาวเสาร์ครับ
ดาวเสาร์คือดินจืด
ใช่ครับ ท่านหมายถึงดินธรรมดาธรรมดาบนพื้นโลกเรานี่แหละ ที่ยังไม่ได้มีรสชาติอะไร และมักจะโดนความร้อนจากแดดเผา ซึ่งอาจทำให้บางตำราไปตีความว่าเสาเป็นธาตุไฟ แต่ถ้ามองแก่นแท้จริง ๆ เสาก็คือดินที่ไม่มีรสชาติครับ
ทีนี้พอเรารู้แล้วว่า พฤหัสบดีเท่ากับเกลือ และเสาร์เท่ากับดินจืด ความสัมพันธ์เชิงธาตุระหว่างสองดาวนี้ก็น่าสนใจมากเลยสิคะ
น่าสนใจมากครับ ผู้เขียนอธิบายว่า พฤหัสบดีเกลือนี่แหละ ที่เป็นตัวเข้าไปปรุงแต่งทำให้ดินจืดๆของเสากลายเป็นดินเค็ม หรือดินที่มีคุณภาพ มีแร่ธาตุมีปุ๋ย
อ๋อ เกลือทำให้ดินดีขึ้น
ครับ จากปฏิสัมพันธ์ตรงนี้ ก็เลยนำไปสู่การตีความคำพยากรณ์โบราณที่เราอาจเคยได้ยินกัน อย่างเช่น พฤหัสทับเสา
เคยได้ยินค่ะ แต่ไม่เข้าใจความหมายลึก
ครับพฤหัสทับเสาก็คือเกลือมาทับหรือมีปริมาณมากกว่าดิน ถ้ามองในมุมสุขภาพ ผู้เขียนตีความว่าหมายถึงสภาวะที่ร่างกายดินเสา ขาดความชุ่มชื้นจากเกลือ หรือมีเกลือไม่เพียงพอทำให้เกิดความร้อนภายในสูง ร่างกายอ่อนแอ ที่แพทย์แผนโบราณเรียกว่า โรคกระษัย
โรคกระษัย อืม
และที่สำคัญคือ ถ้าอยู่ในสภาวะนี้แล้ว ได้รับเกลือพฤหัสเข้าไปปริมาณมากอย่างรวดเร็ว ร่างกายจะปรับตัวไม่ทัน อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ คำพยากรณ์โบราณจึงมักเตือนว่า ช่วงพฤหัสทับเสาร์อาจต้องระวังการพลัดพราก การต้องโทษ หรือการเจ็บป่วยรุนแรงครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันเชื่อมโยงกันแบบนี้นี่เอง น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วถ้ากลับกันล่ะคะ เป็นเสาทับพฤหัส ดินมาทับหรือมีปริมาณมากกว่าเกลือ
อันนี้ผลจะตรงกันข้ามครับ ถ้ามองในมุมสุขภาพ ก็คือ ถ้าร่างกายเรามีเกลือพฤหัสอยู่ในระดับที่สมดุลเพียงพออยู่แล้ว การที่ได้ธาตุดินเสาเข้ามาเสริม ก็จะยิ่งทำให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้น
อ้าว ทำไมล่ะคะ นึกว่าจะแย่ลง
เพราะเกลือก็ต้องการดินเป็นฐานรองรับอยู่แล้วครับ การมีดินมาผสมผสาน ก็จะทำให้ระบบต่างๆ ในร่างกายทำงานได้อย่างมั่นคงขึ้นคำพยากรณ์จึงมักจะออกมาในเชิงบวก ว่าช่วงเสาร์ทับพฤหัสศัตรูจะพ่ายแพ้ จะได้รับโชคลาภทรัพย์สินสิ่งของ หรือสิ่งที่เคยสูญเสียไปจะได้กลับคืนมาครับ
โห ยิ่งฟังยิ่งทึ่งค่ะ ได้มุมมองเรื่องธาตุที่เชื่อมกับสุขภาพและการพยากรณ์ที่ลึกซึ้งไปอีกแบบจริง ๆ แล้วผู้เขียนท่านไปเรียนรู้หลักการเหล่านี้มาจากไหนคะ ดูเหมือนจะแตกต่างจากที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันมาพอสมควรเลย
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจครับ ผู้เขียนเล่าว่าท่านเรียนโหราศาสตร์โดยตรงจากอาจารย์ผู้รู้จริง โดยเน้นที่การทำความเข้าใจแก่นของเรื่องธาตุเป็นหลักเลย
เน้นที่แก่นไม่ใช่ท่องจำ
ใช่ครับ คือต้องเข้าใจธรรมชาติของธาตุแต่ละชนิด เข้าใจเหตุและผลของการผสมธาตุต่างๆ แล้วจึงค่อยแปลความหมายออกมาเป็นคำพยากรณ์ด้วยตนเอง ไม่ใช่การท่องจำคำพยากรณ์สำเร็จรูปจากตำรา เพราะท่านมองว่าตำราส่วนใหญ่มักจะย่อ หรือบางทีก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนไปจากหลักการดั้งเดิมได้ครับ
วิธีเรียนน่าสนใจมากค่ะ
ครับ สมัยที่ท่านเรียนอาจารย์ของท่านจะไม่ยอมให้ลูกศิษย์จดบันทึกอะไรเลยครับ แต่จะใช้วิธีการซักถาม โต้ตอบ ถกเถียงกันไปมา จนกว่าผู้เรียนจะเข้าใจอย่างถ่องแท้จริง ๆ
โห ต้องใช้สมาธิและความเข้าใจสูงมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ท่านว่าความรู้มันถึงจะซึมซับเข้าไปอยู่ในสมองและไม่ลืมเลือน อาจารย์ของท่านเองเมื่อสิ้นบุญไป ก็ไม่ได้ทิ้งตำรับตำราอะไรไว้เลย ผู้เขียนเองก็กล่าวว่า ถ้าท่านไม่พยายามเขียนความรู้เหล่านี้ออกมาถ่ายทอด เมื่อท่านสิ้นไป ความรู้ในแนวทางนี้ก็อาจจะสูญหายไปกับกาลเวลาได้เช่นกันครับ
เป็นวิธีการเรียนรู้ที่เน้นความเข้าใจถึงแก่นแท้จริง ๆ น่าทึ่งมากค่ะ
ครับผม
ใช่เลยค่ะ งั้นก่อนจะจบกันไป เรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่ได้คุยกันในวันนี้อีกครั้งดีกว่านะคะ หลักใหญ่ใจความเลยก็คือ ดาวพฤหัสบดีในมุมมองของอาจารย์สอแสงตะวันนั้น ไม่ได้เป็นดาวดีครอบจักรวาลอย่างที่หลายคนเข้าใจนะคะ
ครับ โดยเฉพาะเรื่องความร่ำรวย
อิทธิพลของดาวดวงอื่นมากกว่า แต่ดาวพฤหัสบดีมีความสำคัญอย่างยิ่งในเชิงศีลธรรม คุณธรรม ความซื่อสัตย์ และที่สำคัญคือมีความเชื่อมโยงกับสุขภาพโดยตรงในฐานะตัวแทนของธาตุเกลือ
ครับ และความสัมพันธ์กับดาวอื่นๆ ก็ซับซ้อนด้วย
ใช่ค่ะ มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับดาวดวงอื่น ๆ ซึ่งส่งผลต่อการตีความดวงชะตาที่แตกต่างหลากหลายออกไป
และจากมุมมองเรื่องธาตุที่เราได้คุยกันไป โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่น่าสนใจระหว่างพฤหัสบดี เกลือ กับเสา ดิน ก็อยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนให้ลองนำกลับไปขบคิดกันดูนะครับว่า การที่เราหันมาพิจารณาถึงความสมดุลของธาตุเกลือ และธาตุดินในชีวิตของเรา หรือแม้แต่ในร่างกายของเราเองนั้น
อืมอืม
มันอาจจะให้ความเข้าใจเชิงลึกที่แตกต่างออกไป จากการดูดวงเพื่อทำนายโชคชะตาเพียงอย่างเดียวได้อย่างไรบ้าง
น่าคิดค่ะ
ครับ บางทีมันอาจจะเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการดูแลสุขภาพกายและใจ หรือการทำความเข้าใจสภาวะต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นก็ได้นะครับ
เป็นคำถามปิดท้ายที่น่าครุ่นคิดตามมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าการสำรวจมุมมองใหม่ ๆ ทางโหราศาสตร์แบบนี้เป็นเรื่องสนุก น่าสนใจหรืออยากติดตามเนื้อหาแนวนี้ต่อไปอีก ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ
ครับผม
และอย่าลืมกดติดตามช่องศรรวสาโหรไทยระบบธาตุเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นำเสนอเรื่องราวดีๆ แบบนี้ต่อไปสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ